เดี๋ยวหาต้นสวยๆนะครับ ต้นเงินไหลมานะครับ เป็น ไม้เลื้อยนะครับ เป็นเถานะครับ ขึ้นเป็นเถา ตระกูลเดียวกับเหมือนพวกพลูครับ พวกพลูด่างคล้ายๆกันนะครับ แล้วใบ พันธุ์เขาจะมีหลายพันธุ์นะครับ อันนี้พันธุ์นี้ก็คือ จะมีก้านออกมาพันธุ์นี้นะครับ แล้วก็ เขาจะมีใบอยู่ไม่ต่ำกว่าห้าถึงหกใบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใบนี่คือก้านนี้คือมีสิบใบเลยนะครับ อ่าบางพันธุ์ก็จะมีใบเดียวนะครับ ใบเดียว อันนี้ใบมาเป็นพุ่มนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นดอกมันนะครับเนี่ยฮะเขาจะเป็นดอกคล้ายๆ ดอกหน้าวัวนะครับ เป็นฝักเหมือนฝักข้าวโพดอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มี ดอกห่ออยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยครับ ดอกค่อนข้างที่สวยนะครับ ส่วนอันนี้ดอกยังอุ้มยังไม่แตกนะครับเนี่ยฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแหลมเรียวอย่างนี้นะครับ เป็นเป็นหัวแล้วก็มี ฝักเรียวแหลมขึ้นมานะครับ พอเวลาเริ่มแผ่ออกมาก็จะแผ่มาเป็นแบบคล้ายๆดอกหน้าวัวอย่างนี้ครับเนี่ยฮะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเกสรอยู่ด้านในนะครับเนี่ยครับเนี่ย ปลายปลายยอดก็มาเป็นพุ่มยังมีดอกขึ้นเต็มเลยครับเนี่ยฮะ ข้างในนี้ก็คงพอแห้งก็เป็นพวกเมล็ดนะครับนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะครับนะฮะ เขาจะขึ้นเป็นเถา อ่าฮะ เป็นไม้เลื้อยนะครับ เขาจะขึ้นเลื้อยไปเรื่อยๆ อ่าถ้าปลูกกับ เกาะกับต้นไม้เขาก็เกาะไปเรื่อยๆนะครับ อาศัย แล้วเดี๋ยวดูทางนี้ครับ นี่ฮะ กำแพงเขาก็เกาะได้นะครับนะฮะมาดูครับ นี่ ในกำแพงนี่เขาก็เกาะได้ครับรากเขาเกาะติดกำแพงหมดครับ แต่ที่สำคัญคือรากจริงๆของเขารากใหญ่นะครับ เขาจะลงมาที่ดินนะครับ เขาจะชอบดิน ค่อนข้างที่จะชื้นนะครับ แต่ ดินชุ่มดินชื้น แต่ไม่ใช่ชอบดินเป็นน้ำนะครับ แต่แต่ชอบน้ำนะครับ เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำแต่ไม่ใช่ชอบน้ำเยอะชอบเป็นน้ำที่ชุ่มดินชุ่มชื้นนะครับ แล้วต้นเขาจะโตไวเลยครับแทงขึ้นไปเรื่อยๆตามต้นไม้นะฮะต้นดูมาดูจากต้นนี้นะครับเนี่ยฮะต้นนี้ครับนี่เนี่ย นะฮะ เขาจะต้อง เป็นไม้เป็นเถาเลื้อยนะครับ เขาต้องอาศัยต้นไม้หลักนะครับ แล้วเขาจะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆครับ สวยนะครับเนี่ยนะฮะจะสวยงามมากครับ ใบแผ่สยายออกมานะครับเนี่ยฮะก้าน นี่ครับ เป็นตระกูลเดียวกับพวกพลูนะครับ นะ ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนหน้าบ้านดีนักแลแล้วครับนะฮะ อันนี้เขาปล่อยขึ้นไปเรื่อยกับต้น อันนี้ต้นอโศกครับเขาขึ้นไปเรื่อย สามารถเกาะกับต้นอะไรก็ได้นะครับ อ่าบังเอิญไม่ได้ไม่ได้เกาะกับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมแยกออกมาเลยดีกว่าครับ อันนี้น่าเป็น มอนเตอร่ายักษ์นะครับเนี่ย มีเหมือนกันครับ จริงๆตรงนี้ก็ก็เป็นต้นเบิร์ดขึ้นเต็มเลยครับแต่ผมขุดออกไปแล้วครับ แยกก่อน เป็นไม้ที่ เพาะแพร่ขยายพันธุ์ง่ายครับ อึดทนครับ แต่ดินตรงนั้นต้องชุ่มเลยครับ ชอบนะเขาชอบน้ำนะครับ ดินต้องชุ่มหน่อยนะฮะ ดิน แล้วที่เขาชอบมากคือ อุ้ย มด <laughs> อ๋อ อ่า สภาพพื้นดินที่เขาชอบน่าจะเป็นดินร่วนซุยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ดินเขาจะร่วนมากครับที่เขาชอบอยู่นะฮะเขาจะชัยแตกใบดีนะครับเนี่ย ดินร่วนซุย นะครับ โอเคอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแยกต้นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการชำกันนะครับ ไม่ก็หาที่ปลูกเลยครับ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ปลูกยังไงก็รอดนะครับ ไปปะติดติดกับต้นไม้ก็ได้ครับแล้วพันเอาครับตามผมมาเลยครับ เดี๋ยว ให้ดูต้นอีกทีครับ โอเคนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปปักจิ้มกันนะครับ ปักจิ้ม Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ตามผมมาเลยครับ กระถางเลยนะครับ ก็ เราก็ตัดตามข้อนี้เลยครับเนี่ยฮะข้อที่มีรากอะถ้าจะให้มันโตขยายพันธุ์ไวๆก็ จะเอากี่กระถางก็แล้วแต่ครับเนี่ยข้อละหนึ่งกระถางไปเลยครับเนี่ยฮะได้หนึ่งกระถางหนึ่งกระถางใส่ไปเลยครับ ยิ่งมีรากนะฮะเอาข้อที่มีรากลงไปครับ ก็ขยายพันธุ์ดีนักแลนะครับ มามาเดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาข้อนี้แล้วครับ ลงกระถางนี้ครับเดี๋ยวจะผมจะเอาต้นมันไปไปมัดกับต้นไม้ครับ เดี๋ยวเรามาปักจิ้มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูลำต้นให้มันขึ้นกงๆหน่อย อ่ากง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 อ่านี่แหละ เดี๋ยวเราผมมัดก่อน ให้มันกงๆหน่อย นี่นะ เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบดินที่เขาชอบคือดินร่วนซุยนะครับ อุ้มน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่รอดนะครับ ไม่ต้องไป พิถีพิถันทา แล้วแต่ครับบางทีไม่ต้องไปทาแล้วครับพวกปูนปูนพวกปูนพวกอะไรครับ เขาสามารถอยู่ได้ครับ ไม่รู้นะครับแล้วแต่คนครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมเป็นคนมือเย็นสามารถ จิ้มอะไรก็รอดครับ ไม่จำเป็นต้องโอ้โห ไปหาปงหาปูนมาทาผมสำหรับตัวผมนะครับสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมนี่ผมจิ้มอะไรผมก็รอดครับ ต้นไม้ไหนโคม่ามาผมจิ้มเล็กจิ้มน้อยผมก็รอดทุกต้นครับ แค่นี้ก็รอดแล้วครับ ส่วนมากนะครับ พืชตระกูลว่านนะฮะ ตระกูลว่าน จะเป็นพืชที่สามารถเพาะง่ายครับ เพราะว่าแค่อุ้มโดนนิดโดนน้ำนิดน้ำหน่อยเขาก็แทงยอดแล้วครับ อันนี้เงิน ไหลมานี่คือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความเชื่อว่า ถ้าใครปลูกที่บ้านแล้วจะมีความมั่งคั่งเงินไหลเข้ามาเทมา ปลูกแถว รับเงินรับทองเข้ามานะครับ ดีนักแลนะครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งครับ ที่ว่าแนะนำให้คนปลูกที่บ้านนะครับ เดี๋ยวดูทรงก่อน อย่างนี้ใช้ได้แล้วครับ นี่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ถ้า ไม่อยากให้เอ็นหน่อยเดี๋ยวก็หาไม้ปักครับแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็เพาะไว้ดามกัน โยกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราหา จุดที่ว่าเราอยากลงแล้วก็ ไปลงได้เลยครับ ผมก็จะมีกระถาง เบอร์สี่นะครับสี่นิ้วนะครับ จะแบ่งให้นะครับ ก็กระถางละสี่สิบเก้าบาทนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ เงินไหลงะเงินไหลมาแบบชนิดแฉกนะครับ จริงๆผมมีหลายมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ แบบชนิด ใบเดี่ยวก็มีนะครับ ตามมาดูนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นใบเดี่ยวนะครับ สีเขียวอ่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบเดี่ยวสีมรกตนะครับ เขียวมรกตนะครับ ก็ตัวนี้จะมันวาวสวยนะครับ ผมมีตัวนี้ผมมีเยอะมากนะครับ อยู่หลังสวนนะครับ เป็นดงๆนะครับ แต่นี้แยกใส่กระถางมาสวยไหมครับเนี่ย อีกวอลุ่มหนึ่งครับ จะมีลายตรงกลางนะครับนะฮะ ลายขาวสลับนะครับ เขียวเข้ม เนี่ยฮะ จะเป็นแฉกอยู่สามใบนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ เขามันกลายไปเรื่อยครับ กลายพันธุ์ไปเรื่อย ต้นนี้เอามาเกาะ เอามาเกาะกับต้นนี้แล้วกัน เพราะตรงนี้ก็ แถวนี้ก็รดน้ำอยู่ประจำนะครับ เขาเป็นพืชเป็นไม้ชอบน้ำและชอบแดดด้วยนะครับ เจอแดดจ้าๆเขาก็ทนนะครับ แต่ว่าพื้นข้างล่างต้องเป็นชุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวเอาดินใส่นะครับ